สวัสดีครับไกด์ล้านนานะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าห้างเมย่านะครับผมอยู่ที่ Chiangmai ครับ ก็ร้านนี้ผมเข้ามาที่นี่ก็เพื่อจะมาร้านนี้ครับร้านกาแฟครับชื่อร้าน Camp นะครับผมร้านนี้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผมนั่งทำงานอยู่ ที่ร้าน Camp ครับแล้วก็ที่นี่ค่อนข้างสะดวกครับมีปลั๊กไฟให้พร้อมนะครับผมมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi แล้วก็นี่ครับเป็นบรรยากาศของร้าน Camp นะครับผม จัดร้านได้สวยแล้วก็น่านั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือมากผมเห็น เด็กๆน้องๆนักศึกษามานั่งอ่านหนังสือนั่งทำงานกันเยอะทีเดียวครับ หลายๆคนดูจากหน้าตาแล้วก็น่าจะอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมเนี่ย นี่ครับเป็นบรรยากาศของร้าน Camp ที่เมย่าครับอยู่ชั้นห้านะครับผมถ้าเกิดเรามาเช้าห้างยังไม่เปิดเนี่ย เราต้องไปจอดรถที่ชั้น บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ขึ้นลิฟต์มา ที่ชั้นห้าครับ เดินตามทางมาหาไม่ยากครับร้าน Camp นี่ครับ ก็จะมีเป็น ที่นั่งโซนที่เป็นเหมือนกับเป็น tree house นะครับผมนั่งข้างบน เป็นกรุ๊ปแล้วก็มีห้องที่ สามารถเข้ามานั่งทำงานนั่งประชุมงานคุยงานกันเป็น private ครับอย่างห้องนี้ครับ วิวสวยทีเดียว ด้านนั้นนะครับที่เป็นเชลฟ์หนังสือนั่น เราสามารถเห็นวิวของดอยสุเทพได้แล้วก็ด้านนอกเลยไปด้านด้านนอกนู้นนะครับเป็น terrace ครับโซน terrace ซึ่งเราเขาก็มีโต๊ะนั่งให้นะครับมีโต๊ะทำงานให้ถ้าเกิดใครอยาก ไปทำงานโซน outdoor ครับเชิญด้านนู้นได้ครับ ผมว่าที่นี่ค่อนข้างจะสะดวกนะครับผมแล้วก็ ดีทีเดียวครับจัดได้ดีร้านสวยนะครับ กาแฟผม test แล้ว อร่อยครับใช้ได้ครับนี่ครับผมสั่ง อเมริกาโน่ร้อนนะครับเช้านี้นั่งทำงานนี่เป็นสัมภาระของผม สะดวกมากๆครับที่นั่งทำงานเยอะแล้วก็โซนใครไม่มีคอมพิวเตอร์มาต้องการใช้เช็คอีเมลนิดๆหน่อยๆนะครับนั่นครับเขามีคอมพิวเตอร์ไว้ให้นะครับผม เป็น Free WIFI ครับ สำหรับมาที่นี่นะครับการสั่งอาหารหรือสั่งกาแฟนี่ก็คือเราไปบอกเขาที่เคาน์เตอร์นะครับเขาก็จะมี ticket ให้เรา นะครับว่าออเดอร์เราเบอร์อะไรนะครับ ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมสั่งกาแฟไปแก้วหนึ่งก็จะมี ticket ให้ นะครับ ก็ข้างล่างเนี่ยฮะอย่างของผมนี่เป็น บี ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับผมแล้วก็เขาจะวงเล็บว่าเป็นส่วนของลูกค้าด้านมุม นะครับ เราก็ถือ ticket นี้ไว้แล้วเขาก็จะให้รหัส user Wi-Fi เราไว้นะครับ แต่ปรากฏว่าผมเปิดมาเนี่ยก็คือไม่ต้องใช้ user Wi-Fi ก็ใช้ได้เลยนะครับ นะครับแล้วเราก็ดูที่จอครับจอก็จะบอกว่าออเดอร์เราออกหรือยังถ้าเกิดออเดอร์เราออกแล้วก็จะขึ้นตัวเลขตัวนี้ครับแล้วเขาก็น้องเขาก็จะให้ ticket อีกอันหนึ่งที่บอกว่าเป็นส่วนของครัวนะครับผมให้เรา นะครับสะดวกครับรับกาแฟนะครับแล้วก็รับอาหาร จานช้อนเดินไปรับเองครับเป็น self-service ครับ สะดวกน่ามานั่งทำงานนะครับผมใครหา ที่นั่งทำงานมา Chiangmai ผมแนะนำครับร้านนี้ใหญ่ แล้วก็ที่นั่งเยอะครับ จะนั่งแบบทำงานทำการเป็นเรื่องเป็นราวหรือว่าจะ นั่งเล่นชิลๆคุยหาหนังสือมาอ่านร้านนี้เหมาะมากครับ ร้านแคมป์ที่เมย่าครับผม ไกด์ล้านนาพามาชิมกาแฟตอนเช้าๆนะครับที่นี่ครับ